คอนเทนต์แต่เรื่องเนี้ยมินคิดว่าแบบพูดกันมาทุกท่านเลยเนาะตั้งแต่ อาจารย์โน้ตนะคะอาจารย์แชมป์แล้วก็มินนะคะมาแบบว่าทุกคนเลย เอ๊ะเหมือนมันดับดับ น่าจะเดินเตะโอเค แล้วก็อันที่สองนะคะก็คือเราจะทำความรู้จัก แบบว่าฟีเจอร์ใน Facebook ว่า Facebook เนี่ยทำอะไรได้บ้างอ่ะถามนี้ก่อนเลยนะคะ มีใครไม่มี Facebook อ่ะยกมือให้หน่อยค่ะไม่มี Facebook มีหนึ่งท่านโอ้มีท่านเดียวจริงๆเหรอคะ อ๋อสองท่านนะคะโอเคแปลว่าที่เหลือมีกันหมดแล้วใช่ไหมคะมี Facebook หมดแล้วว้าวสุดยอดเลยค่ะแปลว่าเป็นท่านแบบว่าทันสมัยมากๆเลยนะคะโอเค เดี๋ยวพอดีผิดพลาดทางเทคนิคอยู่ดีๆก็ ดับๆติดๆนะคะ ต้องแก้ไขนิดนึง เป็นที่สาย อ่ะลองดู หลุดอีกแล้ว ย้ายก็ได้ค่ะ โอเคงั้นมินเล่าไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะระหว่างที่ย้ายสไลด์ตัวนี้เนาะ ก็ โอเคแปลว่าทุกท่านเนี่ยมี Facebook กันหมดแล้วใช่ไหมคะวันนี้มินจะมีหนังสือมาแจกด้วยนะเป็นหนังสือที่มินเพิ่งทำเสร็จ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วแต่ว่ายังไม่ได้พิมพ์ขายอันเนี้ยก็เลยแบบอยากจะมาถวายท่านที่ ตอบคำถามมินได้นะคะได้ถูกต้องเนาะเป็นสมุดคอนเทนต์ค่ะสร้างวินัยคอนเทนต์นะคะเพราะว่าในการที่เราจะมีคนติดตามอะค่ะเราจะได้มีคนติดตามมาจากอะไรบ้างคะ การที่เราทำอะไรเอ่ย ทำคอนเทนต์ใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์สร้างตัวตนทำให้คนรู้จักเราหรือเป็นบางคนใช้วิธีการแบบไม่ออกหน้านะคะแบบไม่ได้ถ่ายหน้าตัวเองเลยแต่ว่าเล่านิทานแล้วก็เป็นภาพประกอบเป็นนิทานเป็นประวัติพุทธศาสนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีแบบนั้นเหมือนกันเพราะฉะนั้นวันนี้อาจจะต้องลองดูว่าเอ๊ะแนวทางของเราเราถนัดทางไหน มีท่านไหนที่แบบว่าเป็นสายแบบ อยากสร้างตัวตนให้คนรู้จักมีไหมคะไหนยกมือขึ้นให้มินดูหน่อยอยากสร้างตัวตนให้คนอื่นรู้จักเรา โอเคถ้าสายสร้างตัวตนต้องถ่ายคลิปอัดหน้าตัวเองด้วยนะคะ อีกสายหนึ่งค่ะ ไม่ขอออกหน้าไม่ขอออกหน้ากล้องแต่อยากได้ผู้ติดตามอยากเผยแพร่ธรรมะแต่ไม่อยากออกหน้ากล้องใครเป็นสายที่สองยกมือขึ้นค่ะ โอเคส่วนมากมติเอก ฉันนะคะ แปลว่าส่วนมากก็คือขออยู่เบื้องหลังนะคะ แต่อยากจะให้ทำเป็นทานถูกไหม อยากจะให้ทำเป็นทานนะคะ อยากเผยแพร่พุทธศาสนาต่อไปเนาะ โอเค เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยววันนี้มิ้นจะมีตัวอย่างมาให้ดูนะคะว่า เราทำยังไงได้บ้าง ถ้าเราไม่อยากสร้างตัวตน แต่เราก็อยากจะทำให้ทำเป็นทานเนี่ยนะคะ เราจะทำยังไง มี เมื่อวานเราได้เรียนเรื่องCapCut แล้วใช่ไหมคะ มีใครที่ยังตัดต่อคลิปใน CapCut ไม่เป็นบ้างคะเมื่อวานที่แบบยังไม่ได้เลยนะคะ วันนี้มิ้นจะได้ทวนให้อีกรอบหนึ่งเนาะว่ากระบวนการทำอะค่ะมันต้องไปยังไงนะคะ คลิกตรงไหน เดี๋ยว รอสไลด์สักครู่นะคะ ทีนี้คำถามถัดไปค่ะ ใคร มีเฟซแล้วแต่ยังไม่เคยมีเพจอะค่ะ ใครมีเฟซแล้วแต่ไม่เคยมีเพจยกมืออีกรอบนึงค่ะ โอเค แปลว่าที่เหลือก็จะมีบางส่วนที่สร้างเพจเป็นเนาะ ส่วนท่านที่ยกมือก็คือเดี๋ยววันนี้มิ้นจะให้ดูค่ะว่าสร้างเพจง่ายมากเลยค่ะ คลิกแค่ไม่กี่ขั้นตอนเราก็ได้เพจออกมาแล้ว ทีนี้คำถามคือ Facebook ส่วนตัวของเราอะค่ะ เพิ่มเพื่อนได้กี่คน 5,000 คนนะคะ ใครตอบคนแรกนะคะ เดี๋ยวขออนุญาต แจกนะคะ ต้องเรียกว่าอะไรคะ มินไม่รู้ภาษา ขออนุญาตถวายหนังสือนะคะ เดี๋ยวให้ท่าน โอเคค่ะ เอาตบมือได้ไหมคะ แสดงความยินดี อ๋อ สาธุค่ะ <laughs> สาธุค่ะ โอเคค่ะ มาแล้วนะคะ คำถามที่หนึ่ง โอเค เขินแล้วค่ะ มาแล้ว โอเค ภาพชัดละ ไปเลยค่ะ ก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมีทำคลิปด้วยนะคะ จะมีเวิร์กช็อปทำคลิป เรียกว่าคลิป ใครรู้จัก Reel บ้างคะ โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ บางที่เขาก็เรียกว่า Reels บางที่ก็เรียกว่า Reel นะคะ ไม่ผิดเรียกได้ทั้งคู่เลย อันนี้มันจะเป็นแบบ ถ้าใครเล่น Facebook อ่ะ มันจะมีคลิป แล้วเวลาไถไปอะค่ะ คล้ายๆ TikTok เลยค่ะ มันก็จะไถไปเจอคลิป ถ้าเราหยุดดูคลิปไหน มันก็จะมีคลิปประมาณนั้นน่ะ มาหลอกหลอนค่ะ Facebook เนี่ยเขาหลอกหลอนเป็นด้วยนะคะ มีใครเคยพูดอะไรบางอย่าง เช่น วันนี้พูดว่าวัด สักพักนึงอะค่ะ มี ad ไปที่เป็นวัดอะวิ่งมาหาเราเป็นแบบนั้นไหมคะ เป็นใช่ไหม หรือใครพูดถึงแค่พูดเนาะคุยกับเพื่อน คุยกับข้างๆนะคะ เช่นคุยเรื่องรองเท้า สักพักอะไรมาหาเราคะ รองเท้าค่ะ เพราะมิ้นจะบอกว่าในแอป Facebook ที่เราโหลดมา เขามีไมค์ค่ะ ไม่ว่าเราจะคุยกับใครหรือพูดอะไรนะคะ Facebook ได้ยินหมดเลยค่ะ เขาก็เลยรู้ว่าเรากำลังสนใจอะไรค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำคลิปเกี่ยวกับธรรมะ คิดว่าคนที่พูดเรื่องธรรมะ คลิปเราจะนำส่งไปหาเขาไหมคะ ไปไหม ไปนะคะ ถูกต้องเลย แบบนั้นเลยค่ะ มีอีกอันนึง นอกจากคลิปเรียวนะคะ อีกอันนึงที่เราทำได้ค่ะ ก็คือไลฟ์สด มีใคร มีท่านไหนเคยไลฟ์สดไหมคะ โอ้โห ไลฟ์เรื่องอะไรคะท่านไลฟ์เรื่องอะไรคะ ทางเลยนะคะ ธรรมะสำหรับคุณใช่ไหมคะ เหมือนเป็นการพูดคุยเรื่องธรรมะผ่านไลฟ์สดใน Facebook ของหลวงพี่ พูดเรื่องอะไรคะในไลฟ์ ก็คือเป็นหลวงพี่นั่งไลฟ์อยู่หน้ากล้องเองเลยใช่ไหมคะ แล้วคนฟังเป็นใครคะประทานโทษ อ๋อ เป็นเพื่อนเราใช่ไหมคะ โอเค คือถ้าเราไลฟ์ใน Facebook ส่วนตัว คนฟังก็จะเป็นเพื่อน แต่ถ้าเราไลฟ์ในเพจ Facebook อะค่ะ คนฟังจะไม่ใช่เพื่อนละ เพราะว่าส่วนมากเพจเนี่ยจะเป็นคนที่เขาสนใจด้านธรรมะจริงๆอะ มันรวมตัวกันอยู่มากดไลค์เพจอะค่ะ ประมาณนั้นเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย มินแนะนำแบบนี้ค่ะ เวลาจะทำคลิป แนะนำให้ลงในเพจ ลงคลิปในเพจดีกว่าลงในเฟซส่วนตัว เพราะว่าเฟซส่วนตัวมันจำกัดที่ 5,000 คนเนาะ แต่ว่าในเพจเนี่ย โห ไม่จำกัดเลย สักวันหนึ่งเราอาจจะโด่งดังเลยก็ได้นะคะ <laughs> แบบว่ามีคนติดตามเพจเราเยอะแยะมากมาย โอเค อันนี้คือไลฟ์สด มีข้อที่ 6 ค่ะ การสร้างกลุ่ม มีใครไม่รู้จัก Facebook Group ไหมคะ กลุ่มใน Facebook มีไหม โอ้ ทุกคนรู้จักหมดเลย เช่นมันจะมีกลุ่มเฉพาะทางเนาะ กลุ่มคนชอบทำขนมเค้ก เขาก็จะเข้ากลุ่มนี้กัน กลุ่มคนอยากลดน้ำหนัก เขาจะกดเข้าไปในกลุ่ม หรือว่ากลุ่มคน ชอบฟังธรรมะ เขาก็จะเข้าไปในกลุ่มนี้ค่ะ เป็นการแชร์กันระหว่างคนที่สนใจเรื่องเดียวกัน เดี๋ยวอันนี้มันก็จะมีในสไลด์นะคะ มันจะมีวิธีทำตั้งแต่ข้อ 3 มาสร้างเพจ ลงคลิปในเรียวนะคะ ไลฟ์สด สร้างกลุ่ม มีครบเลยค่ะ แล้วก็ จะมีตัดต่อคลิปเพิ่มเติมให้ด้วยเนาะเผื่อว่าไม่รู้เวลาจะพอไหมนะคะมีเวลาถึง4 โมงเท่านั้น โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ เรื่องคอนเทนต์มิ้นอาจจะ อันนี้ไม่หน่อย มิ้นอยากรู้ว่าทำไมต้องใช้ Facebook เป็นหนึ่งในช่องทางในการเผยแพร่ธรรมะค่ะ สะดวก มีใครให้มากกว่าสะดวกไหมคะ คนใช้เยอะโอเค รู้ไหมว่ามีคนใช้เท่าไหร่ทราบไหมคะ เกินล้านเลยมีบอกว่า60 ล้านด้วยใช่ไหม เท่าไหร่คะ 3,000 ล้านคนค่ะอันนี้คือทั้งหมดนะทั่วโลกทั่วโลกแต่ถ้า ทั้งไทยเนี่ยไม่ใช่ 3,000 ล้านนะคะน้อยกว่านี้แต่มิ้นจะบอกว่ากรุงเทพอะค่ะติดอันดับคนที่ใช้ Facebook เยอะที่สุดนะคะเป็นอันดับที่8ของโลกค่ะ กรุงเทพนะคะกรุงเทพ แบบว่าสุดมากเลย อันดับ3ค่ะนี่เลย กรุงเทพมีคนใช้ Facebook ถ้าเอาในเมืองนะคะคือ10 ล้านคนค่ะเยอะไหมคะเฉพาะกรุงเทพซึ่งเยอะเป็นอันดับที่3เลยนะคะอันนี้สถิติของปี 2023 นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนี่แหละทำไมเราต้องเผยแพร่ธรรมะใน Facebook นะคะเพราะมันเข้าถึงคนได้หลากหลาย คนที่เล่น Facebook มีตั้งแต่อายุเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ทราบไหมคะ7 ขวบนะคะจริงๆน้อยกว่านั้นอีกค่ะ <laughs> ก็คือแบบ ใช่น้อยกว่านั้นก็ยังมี Facebook กันแล้วนะคะแบบบางคนแม่สร้างให้ค่ะ <laughs> พ่อแม่ก็สร้างให้แล้วอายุมากสุดล่ะคะคิดว่าเท่าไหร่กัน สูงกว่านั้นเลยค่ะ <laughs> 80นี่จิบจิบนะคะ อายุเป็นร้อยก็ยังเล่นเฟซเลยค่ะ แบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยจำเป็นที่จะต้องเข้ามา เผยแพร่ธรรมะเนาะใน Facebook จริงๆมิ้นอยากทำมากเลยนะคะ มิ้นอยากเป็นคนหนึ่งที่สามารถเผยแพร่ธรรมะใน Facebook ได้แต่ว่า ตอนนี้กำลังปฏิบัติให้ตัวเองเนี่ยได้เข้าใจจริงๆถ่องแท้แล้วก็สักวันหนึ่งมิ้นอาจจะไม่ได้สอนยิงแอดละ <laughs> แต่มิ้นจะมาเป็นคนที่ทำคลิปเผยแพร่ธรรมะใน Facebook อย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากสาธุนะคะ <laughs> อยากทำค่ะอยากทำ ทีนี้นะคะ อันนี้จะเป็นข้อมูลว่า คนนะคะ ในริวอะค่ะ เขาเป็นกลุ่มไหนบ้างกลุ่มเป้าหมายในริว คิดว่าผู้หญิงกับผู้ชายใครเล่นใครดูคลิปเยอะกว่ากัน ผิดค่ะ <laughs> เอ๊ะผู้หญิงหรือเปล่า ผู้หญิงหรือผู้ชาย อ๋อผู้หญิงเออโอเค 62%เนาะอ่ะผู้หญิง 62ผู้ชาย37แปลว่าผู้หญิงเยอะกว่า แล้วก็มีอะไร แต่ว่าคนเข้าดูคลิปเรียวอะค่ะอยู่ที่616ล้านค่ะ616ล้านคนก็เยอะมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้มิ้นจะโฟกัสเรื่องรีวเป็นพิเศษเพราะว่า เวลาทำคลิปไปอ่ะมันจะได้เขาเรียกได้ผู้ติดตามฟรี บางคนอ่ะทำอาทิตย์เดียวอ่ะผ่านไปผู้ติดตามเป็นแสนก็มีค่ะ แต่ว่าเขาต้องขยันทำคลิปนะคะ ถามว่าทำวันละกี่คลิป ในช่วง7วันแรกอ่ะควรทำวันละ3คลิปค่ะลงเช้าเที่ยงเย็นนะคะ โอเค